แพ็ค 9.9 มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ผมเหมาทั้งหมด 3 แพ็ค นี่ 4,000 นี่ 2,000 อันนี้ 200 นะครับ ที่น่าสนใจจากแพ็คนี้ก็คือเงินดีแล้วก็โค้ชดี เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาแห่เวลาเริ่มเลยนะครับ นี่เงินที่ได้มานะประมาณนี้เงินนะครับ โอเค แพ็ค200 200 นะครับ นี่ 200 บาทนะฮะเป็นการ์ดที่ลุ้นการ์ดใหม่นะการ์ด DCB นะฮะ CH 25 TOTS แล้วก็ No 7 เปิดไปเลย กดไปแล้ว เฮ้ย DCB อีลิกเซนบวก 5 ขนาดโค้ดยังเป็นแบบนี้เลยเนาะอันนี้คือบวก 8 นะ นี่คือเลเวล 8 นะฮะเลเวล 8 จัดไป First Touch กับ ฮูอันนี้จริงๆเป็นโค้ดของกองกลางก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมี First Touch มีปะทะแล้วก็มี long shot นะครับ บางคนก็เรียกว่าอันนั้นลูกรถยิงหินนะครับ หรือว่าบางคนก็เรียกอะไรก็แล้วแต่นี่คือยิงระยะกลางสำหรับกลายเป็นว่าโค้ดอันนี้เหมาะสำหรับกองกลางที่ว่ายิงไกลนะครับอยากได้โค้ดนี้เติมเฮียกระจูนี่เหมือนกัน นี่ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้นะแต่เป็น1ต่อ1 on goal ก็คือจะเขาเรียกว่ายิงได้ดีขึ้น เปิดเลยแล้วกันใบแรก Are you ready นะ อันไหนคุ้มบอกผมที จัดมา อยากให้ตัวไหนออกมาพิมพ์มาครับ มีแค่2คาร์ดแค่นั้น BLD BDO ไม่เอา BLD แล้วกัน ขอโด ขอเมสซี่ แค่นั้น ใบแรก เฮ้ย นักเตะญี่ปุ่น ซาดิโอ มาเนะอาโนนะ เฮ้ย ได้มาเน่ ดีไหม BDO BLD ถ้าจะคุ้มต้องเป็นนักเตะที่ชอบขอร่วมเพื่อน ไปกดแล้วครับนะ100 ดาบ100 top price BDO โอเค <laughs> ไห เจี๊ยบ เบล เรียบร้อย บาเล่จีบาเล่แพ็คนี้ครับแก่แต่เก๋านะดูซิว่าแก่แต่เก๋าเจอคนแก่เปิดเนี่ยมันจะเป็นยังไงใครจะเก๋ากว่ากันนะฮะเปิดเลย สี่สี่ไป ฮาร์ดเวิร์ก อังกฤษ CB ใครวะ เฮ้ย ชิมันดีกว่าแพ็คกันนั้นอีก วิกเกโยโฮโมริ เฮ้ย7 ล้านเลยนะเนี่ย ขอแบบเชฟหน่อยเฮ้ยกระตุกว่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย RVB โรบินฟานเพอร์ซี่แจ็คสัน เฮ้ย เยอรมัน ก็ เยอรมัน GK นอยเออร์มาแล้ว เปิดได้ดีนี่คุณดวงดีมากเลยนะผมขอชื่นชมเลยขออุ้ยกระตุกอีกแล้ว เฮ้ยกระตุกโอ้โห ไอ้เหี้ยกระตุกจัด โอ้โห วิดีโอฮาจี้อะ โอ้โหไอ้เหี้ยฮาจี้บวก6นะฮะ คิดซะว่ามึงเอาคูปองแล้วกัน อ่ะลองเปลี่ยนบรรยากาศแล้วกันนะเดี๋ยวเรารอบหน้าถ้าไม่ติดนะแต่ติดแล้วแหละ ไอ้เหี้ยบ้าดิวะ จบแล้ว แอปปี้
พี่ลองใส่ตัวมันเองบวก4แล้วที่เหลือเอาให้เต็มหลอดติดชัวร์ให้ติดผมโด50
เอามาเลยมึงเลย <laughs> มึงก่อนเลยพี่เกีย ไอ้หนู50 บาทเอามาเลย ไม่ทันได้โดเนทเลยเมื่อกี้กูนับมาเลย50 บาท ใครอะเมื่อกี้ชื่ออะไรอ่ะ ไม่รู้แหละเอามาก่อน50เลยเอามาเลย นะติดแล้ว ยากตรงไหนวะตีบวกงง บ้าไปแล้ว เชี่ย15 ครั้ง ติด1มาแล้วไปเลยแล้วกันนะจิมมี่ นะติดแล้วน้องนะนี่ครับภาพที่ติดจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วปิดหัวท้ายด้วยลิเวอร์พูลนะครับเปิดด้วยลิเวอร์พูลปิดด้วยลิเวอร์พูลกดเลยครับ ไอเทค ไอเทคกูทำได้แล้วเทค ติดแล้วจิมมี่